พาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจัดเต็มยกขบวนสินค้าเด่นนะคะมาไว้ในงานมหกรรมสินค้าดีสุราษฎร์ธานีของดีวิถีใต้แอดอีสานกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะพร้อมกับสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภคต่างภาคได้รู้จักแล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นเสน่ห์ของจังหวัดค่ะ ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าค่ะก็ได้มีการจัดแสดงและก็จำหน่ายสินค้าในงานมหกรรมสินค้าดีสุราษฎร์ธานีของดีวิถีใต้แอดอีสานมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดงานซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเพื่อเพิ่มช่องทางรวมถึงการส่งเสริมศักยภาพทางการตลาด สร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์เด่นที่มีเอกลักษณ์พร้อมกับถือโอกาสเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าให้คนต่างถิ่นต่างภาคได้รับรู้ถึงความเป็นสุราษฎร์และก็ได้เป็นสินค้าดีภาคใต้ค่ะ นายชูศักดิ์นะคะบอกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติสูงมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและก็อาหารที่ขึ้นชื่อระดับโลกมีสินค้าที่ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่าสินค้า จี ไอ ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมสุราษฎร์ไข่เค็มไชยามะพร้าวเกาะพะงันและก็อีกมากมายค่ะที่พร้อมยกมาให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อถึงที่ค่ะ
โดยภายในงานนะครับพบกับสินค้าเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดอาหารทะเลแปรรูปไข่เค็มไชยาไตปลาแห้งนะครับน้ำพริกกุ้งเสียบเจ้าดังกะละแมเกาะสมุยนะครับนอกจากนี้ยังมีสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวผ้าปาเต๊ะนะครับผ้ายกดอกหรือว่าผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายให้เต็มอิ่มนะครับกับการซื้อสินค้านาทีทองสุดคุ้มพร้อมกับชมการแสดงบนเวทีตลอดการจัดงาน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นครับ
เปลือกหอยต่างๆซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ นอกจากนี้ยังมีพวกทั้งผลิตภัณฑ์ทางงานฝีมือนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดขอนแก่นและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ได้มามาชมสินค้านะครับแล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนนะครับสินค้าของพี่น้องชาวชาวใต้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ